สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ Doi Suthep Chiang mai เจ้า น้ำตกห้วยแก้วนะคะ อนุสาวรีย์ครูบาเจ้าศรีวิชัยนะคะ นี่ก็คือวัดผาลาดนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับรายการเที่ยวไปกับจอย Travel with Joy ค่ะ วันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนไปชมสถานที่ลับก่อนขึ้น Doi Suthep Thailand trip EP 4 ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนกับ Thailand trip ที่ผ่านมาสนุกเฮฮากันมากไหม และก็มาถึงคลิปนี้ค่ะ Thailand trip EP 4 เราจะพาทุกคนไปชมความสวยงามที่บางคนก็อาจจะไม่รู้จักก่อนที่จะขึ้นไป Doi Suthep ค่ะ และความสนุกเฮฮาจะมากน้อยกันแค่ไหน เรามาติดตามชมกันได้เลยค่ะ พระธาตุดอยสุเทพ ห่างจากตัวเมือง Chiang mai ประมาณ 23 กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางประมาณ 50 นาทีค่ะ แต่ระหว่างทางเราก็ได้เห็นป้ายเขียนว่ามีน้ำตกอยู่ข้างหน้าไม่ไกล เลยทำการแวะกันก่อนที่จะขึ้นไป Doi Suthep ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้เราก็มาที่น้ำตกห้วยแก้วนะคะ เรามาดูกันว่าซาโรจะปังไหม เพราะว่าเราเห็นรูปแล้วก็น่าจะสวยดีนะ โอเคค่ะ ตามมาเลย follow joy มีการขายต้นไม้ต้นพริกนะคะ chili plant อันนี้ขายต้นละ 30 บาท 30 บาท The spicy one อุ๊
Ooh. Ooh. Big plant.
น้ำตกห้วยแก้ว รอบๆบริเวณน้ำตกแห่งนี้ร่มรื่นไปด้วยทิวทัศน์และพันไม้นานาชนิด นับว่าเป็นสถานที่พักผ่อนของชาว Chiang mai ที่เป็นที่นิยม สาเหตุที่เรียกว่าน้ำตกห้วยแก้วนั้น สันนิษฐานว่าน้ำตกในบริเวณนี้อาจจะใสเหมือนดั่งแก้ว จึงพากันเรียกชื่อของน้ำตกว่าน้ำตกห้วยแก้วนั่นเองค่ะ และน้ำตกห้วยแก้วยังอยู่ติดกับอนุสาวรีย์ครูบาเจ้าศรีวิชัยอีกด้วย ในแต่ละวันจะมีผู้คนหลั่งไหลมาสักการะบูชาไม่ขาดสายเลยค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ อนุสาวรีย์ครูบาเจ้าศรีวิชัยนะคะ ก็อยู่ที่ Chiang mai เลยเนาะถ้าใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้ก็อยู่ระหว่างทางที่จะไป Doi Suthep ที่เราจะขึ้นไปกันนะคะ สวยมากเมื่อกี้ก็ไปดูน้ำตกมานิดๆหน่อยๆนะคะเดี๋ยวตามมาค่ะ ตามมาดูคนเยอะมากมีน้องหมาด้วย อุ๊ยแล้วก็มีนี่เห็นไหมเตี้ยมช
ครูบาเจ้าศรีวิชัย นักบุญแห่งล้านนาไทย ผู้เป็นที่เคารพศรัทธาของชาว Chiang mai ท่านเป็นผู้ที่มีบทบาทในการฟื้นฟูวัดวาอาราม โบราณสถานต่างๆในแถบภาคเหนือ ที่ทรุดโทรมให้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง และยังเรียกได้ว่าท่านเป็นผู้บุกเบิกเส้นทางที่ขึ้นไปยัง Doi Suthep ทำให้เรามีโอกาสได้ขึ้นไปชมความสวยงามของธรรมชาติ และกลิ่นอายอารยธรรมล้านนาในทุกวันนี้ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นลายมือเลยนะคะ ลายมือลายเท้าของครูบาขนลุกมาก บรรยากาศข้างในคือดูขลังมาก แล้วคนเยอะมาก อันนี้ขนาดแบบว่า ไม่ใช่ช่วงเทศกาลหรือว่าแบบว่าเป็นช่วงที่หน้าที่เขาจะมาไหว้นะคะ แต่คนเยอะจริงๆค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปกันต่อที่ Doi Suthep นะคะ อันนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศเล็กๆน้อยๆจากครูบาศรีวิชัยมาให้ทุกคนดูค่ะ
ขับมาได้สักพักก็มาถึงที่นี่เลยค่ะ วังบัวบาน เรามาดูกันว่าข้างในจะสวยสมดังคำร่ำลือหรือเปล่า วังบัวบาน เป็นชื่อวังน้ำที่อยู่บริเวณเหนือน้ำตกห้วยแก้ว คนแถวนั้นเล่าว่าก่อนที่จะเรียกว่าวังบัวบาน เคยเรียกว่าวังกุลามาก่อน ซึ่งคำว่ากุลาเป็นคำที่คน Chiang mai ไว้ใช้เรียกกับชาวต่างชาติ ตำนานเล่าว่ามีกุลากลุ่มหนึ่งได้เข้ามาเที่ยวที่น้ำตกแห่งนี้ แล้วเห็นน้ำตกใสมากๆ ก็นึกว่ามีแก้วอยู่ใต้น้ำจริงๆ จึงได้พากันกระโดดลงไปเพื่อที่จะเอาแก้วขึ้นมา แต่จนแล้วจนรอดก็ไม่มีใครรอดขึ้นมาได้เลยค่ะ จนภายหลังมีหญิงสาวคนหนึ่งได้ผิดหวังกับความรัก จึงได้โดดลงไปยังวังน้ำแห่งนี้ ต่อมาชาวบ้านจึงพากันเรียกบริเวณนี้ว่า วังบัวบานนั่นเองค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขับมาต่อได้อีกไม่นานนะคะ ก็มาเจอวัดลับก่อนถึง Doi Suthep ค่ะ เชื่อว่าหลายคนที่ขึ้นมาบนนี้ คงไม่ได้ทันสังเกตว่ามีวัดแห่งนี้อยู่ด้วยค่ะ ศิลปะล้านนาสวยมากๆนะคะในวัดก็บรรยากาศร่มรื่นสุดๆเลย วันนี้ก็อากาศดีมากๆค่ะ ตามมาเลย ค่ะข้างหลังนั้นก็เป็นเจดีย์เก่าแก่ของทางวัดนะคะ ดูจาก เฟิร์นต้นไม้ใบไม้นะคะ เกาะเต็มเลย แต่ก็ยังคงความสวยงามของอารยธรรมล้านนาอยู่นะคะ ตามมาเลย เมื่อเข้ามาข้างในวัดก็ได้เจอกับเจดีย์เก่าแก่ เป็นศิลปะในสมัยของครูบาเจ้าศรีวิชัย แต่สร้างโดยช่างชาวพม่าค่ะ สวยแปลกตาและมีเสน่ห์ไปอีกแบบ แต่สภาพที่หลงเหลืออยู่ในปัจจุบันนั้น ก็ไม่ได้สมบูรณ์แบบ 100% ทั้งด้วยกาลเวลา และเนื่องจากเจดีย์แห่งนี้เคยถูกขุดเจาะเอาของสำคัญข้างในไปตั้งแต่สมัยสงครามโลกแล้วค่ะ วัดผาลาดตั้งอยู่ในเขตพื้นที่อุทยานแห่งชาติ Doi Suthep เป็นวัดเก่าแก่ ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานมากกว่า 500 ปี สร้างขึ้นในรัชสมัยของพระเจ้ากือนา เพื่อไว้เป็นอนุสรณ์สถานในการเสี่ยงทาย และไว้หาสถานที่สำหรับประดิษฐานพระบรมธาตุ แม้ว่าจะเคยถูกปล่อยให้รกร้าง แต่ก็ได้รับการบูรณะปฏิสังขรณ์ขึ้นมาใหม่ จนกลายมาเป็นวัด และสถานที่ปฏิบัติธรรมอย่างที่เห็นในทุกวันนี้ค่ะ วัดผาลาดจะอยู่ระหว่างทางขึ้นไปยัง Doi Suthep เลยค่ะ เราสามารถขับรถมาบนถนนเส้นเดียวกันได้เลย โดยวัดจะอยู่ฝั่งซ้ายมือ และห่างจากอนุสาวรีย์ครูบาเจ้าศรีวิชัย เพียงแค่ 5 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ
ค่ะแล้วก็เสร็จจากเดินข้างในมาแล้วนะคะ ที่นี่ก็คือวัดผาลาดนะคะ บางคนที่มาวัด Doi Suthep ก็อาจจะไม่รู้ว่าที่นี่นะคะ สวยจริงๆค่ะข้างในก็สวยเหมือนกันนะแนะนำให้ทุกคนนะคะ แวะมาชมที่วัดผาลาดด้วยเพราะว่าสวยแล้วก็ natural เหมือนกันกับ Doi Suthep เลย แต่ว่ามีความแตกต่างเนาะที่นี่ก็จะแบบ local local นิดนึง ส่วน Doi Suthep ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวเยอะหน่อย ปังมากนะคะ ข้างในวัดก็จะเป็นแบบนี้เลย สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ Doi Suthep Chiang mai เจ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน เมื่อกี้ก็ไปทาน ข้าวโพดอบเนยมาน้องก็รู้สึกว่าโอเค พอมีแรงละเราก็มาเดินกันเลยค่ะทุกคน ตามมาเลย follow joy
Wat Phra That Doi Suthep เป็นปูชนียสถานคู่เมือง Chiang mai นับตั้งแต่โบราณกาล ใครเดินทางมา Chiang mai จะต้องขึ้นมานมัสการพระบรมธาตุกันทุกคน ถ้าหากใครไม่ได้ขึ้นมา ก็เหมือนกับว่ายังมาไม่ถึง Chiang mai ค่ะ ตามตำนานของ Doi Suthep เชื่อกันว่าเดิมทีภูเขาแห่งนี้เป็นที่อยู่อาศัยของฤาษีนามว่าสุเทวะ ซึ่งตรงกับคำว่าสุเทพ อันเป็นที่มาของชื่อดอยแห่งนี้ค่ะ โดย Wat Phra That Doi Suthep แห่งนี้สร้างขึ้นเมื่อต้นพุทธศตวรรษที่ 19 ในสมัยของพระเจ้ากือนา เจ้าหลวงเมือง Chiang mai องค์ที่ 6 เพื่อเอาไว้ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุที่ได้อัญเชิญมาจากเมืองศรีสัชนาลัย
และแล้วเราก็มาถึงข้างบนพระธาตุ Doi Suthep เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
Not good for all people.
โอเค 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 ได้เวลาเข้าไปแล้วเดี๋ยว before raining นะคะ เดี๋ยวฝนจะตกก่อน We always lucky โชค ดีตลอดเลย
Lucky, lucky with joy.
ชีวิตใจ
Chodi?
โชคดีสุดๆไปเลย มามาตามมา ค่ะ เราก็ซื้อบัตรซื้อ ticket ให้คุณเรมุสเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าเราเป็นคนไทยก็เข้าฟรีเนาะ ส่วน foreigner ก็ 30 บาท 30 บาท it's okay.
That's okay.
ค่ะตอนนี้ก็อยู่ข้างในพระธาตุ Doi Suthep เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ของจริงคือสวยมากๆ สีทองแบบอร่ามมาก เข้าไปดูใกล้ๆค่ะ Close night สวยมากค่ะวันนี้ปลื้มปริ่มมาก เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในนะคะ Inside and Walk around เดินเดินทั้งหมด 3 รอบนะคะ แล้วก็ค่อยว่ากันค่ะ Follow Joy
Let's follow Joy.
ระหว่างการเดินแล้วก็อธิษฐานได้นะคะ ตั้งนะโมสามจบนะคะ เขาจะมีใบให้อ่านนะคะ แต่ว่าเราคิดว่าเราตั้งสมาธิตั้งจิตอธิษฐานก็น่าจะเพียงพอแล้วค่ะ
เมื่อเข้ามาข้างในวัด คุณจะได้เจอกับองค์พระธาตุสีทองอร่าม ตั้งอยู่ตรงใจกลางวัด ผู้คนมากมายหลั่งไหลมาสักการะบูชาองค์พระธาตุ ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือชาวต่างชาติเองก็ดี แต่เหนือสิ่งอื่นใด เมื่อคุณได้เข้ามาข้างในแล้ว คุณจะรู้สึกเหมือนกับได้สงบจิตใจ และรู้สึกปล่อยวางไปตามบรรยากาศของที่นี่เลยค่ะ เสร็จจากการรับศีลรับพรเอาฤกษ์เอาชัยกันแล้วค่ะ รู้สึกอิ่มบุญ อิ่มใจอย่างบอกไม่ถูก แต่สายมูอย่างเรามีหรือที่จะพลาดการเสี่ยงดวง เลขไหนดีเลขไหนเด็ดก็ดูกันเอาเองนะคะทุกคน
หลวงพ่อทันใจนะคะ ขออะไรทันใจอย่างนั้น ใบที่13ดีเลิศแล้ว ทรัพย์สินเงินทองเนื้อนองมี ถามถึงยศศักดิ์ได้ดั่งใจนึก ถามถึงความ ในจิตสำเร็จสมหมาย ถามถึงคนเจ็บว่าหายดังปลิดทิ้ง ล้วนทุกสิ่งใบนี้ไม่มีชั่ว ถามถึงบุตรสุดที่รักในอุทร ดังสุนทรคำทำนายว่าชายเอ่ย เขาบอกว่าจะมีลูก ที่เราเห็นก็เป็นวิหารพระเจ้ากือนานะคะ เป็นพระเจ้าที่ครองนคร Chiang mai ค่ะ
Very nice.
อันนี้ก็เป็น ที่เห็นสองข้างคือตัวมอมนะคะ ตัวมอม
Mom.
ตัวมอม
Mom.
นักมัมนะตัวมอม
Mom.
ยาว ก็เสร็จจากข้างในพระธาตุ Doi Suthep เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ออกมาตอนนี้ก็ฝนก็กำลังจะตกเนาะ ก็คือหนาวนิดๆ แต่ว่าอู้พระสวยมากนี่พระเหมือนเป็นพระหินอ่อนทั้งรูปเลยนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็น พระไม้แกะสลักนะคะ อูดบูดา เป็นพระไม้แกะสลักนะคะ ที่เห็นเป็นก็คือไม้ทั้งหมดเลยนี่ค่ะ โอ้อันนี้ก็จะเป็นหินทั้งหมดเลย แกะสลักหินนะคะ ไม่ใช่หยกนะจะเป็นหินอะไรก็ไม่รู้ แต่สวยมากๆค่ะ ศิลปะล้านนา อันนี้ก็คือบรรยากาศนะคะ ที่มองลงไปเห็นเมือง Chiang mai ทั้งหมดค่ะ สวยมาก บรรยากาศดีมากแต่ว่า drizzling ฝนระรึมนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าดีเลยค่ะ ไม่ร้อนไม่หนาว แต่ก็เย็นๆนิดนึง
ฝนตกนิดหน่อย
ฝนตกนิดหน่อย but beautiful.
พระธาตุดอยสุเทพมีความสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ 1,046 เมตร ผู้ที่เดินทางมาสักการะพระธาตุดอยสุเทพจะสามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ของตัวเมือง Chiang mai ได้อย่างชัดเจน และเชื่อกันว่าหากมาสักการะบูชาและอธิษฐานขอพรพระธาตุแล้วนั้น เราจะสำเร็จสมหวังดังปรารถนา ผ่านอุปสรรคต่างๆนานาไปได้ จึงทำให้ที่นี่เป็นปูชนียสถานคู่กับเมือง Chiang mai จนมาถึงทุกวันนี้ค่ะ วันนี้ท้องฟ้าอาจจะครึ้มฟ้าครึ้มฝน แต่อากาศเย็นสบาย ถึงฝนจะโปรยปลายลงมานิดหน่อย แต่ก็เย็นชื่นฉ่ำ อิ่มบุญอิ่มใจกันเลยทีเดียวค่ะขาขึ้นเราเลือกที่จะเดินขึ้นบันไดนาคกว่า 300 ขั้นนะคะ ก็หอบจับอยู่เหมือนกัน แต่สำหรับใครที่ไม่อยากเดินขึ้นเอง ที่นี่ก็มีลิฟต์ขึ้นลง โดยมีค่าบริการ 10 บาทค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนกับคลิปสถานที่ลับระหว่างทางขึ้นดอยสุเทพ Thailand Trip EP 4 ทางน้ำตกห้วยแก้วที่ถูกขนานนามว่าน้ำใสมันดั่งแก้ว หรือจะเป็นอนุสาวรีย์ครูบาเจ้าศรีวิชัย ที่คน Chiang mai เคารพนับถือ ไม่ว่าจะเป็นวัดผาลาดที่บางคนก็อาจไม่รู้จักมาก่อน หรือจะเป็นพระธาตุดอยสุเทพเองที่ทั้งสวยและมีมนต์เสน่ห์ในตัวเองมากๆค่ะแต่ Thailand Trip ของเรายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ เรายังมีกิจกรรมให้ทำอีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ทั้งการเปลี่ยนลุคตัวเองครั้งใหญ่ในรอบ 24 ปี และยังมีสถานที่สวยๆที่เราไปกันอีกเยอะมากเลยค่ะ จากเหนือไปอีสาน จากอีสานไปกรุงเทพ หัวหมุนกันสุดๆไปเลยค่ะรอบนี้ และถ้าทุกคนมีคำถามอะไร หรืออยากให้เราไปที่ไหน สามารถคอมเมนต์มาได้ที่ใต้คลิปเลยนะคะ และก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ช่องเที่ยวไปกับจอย เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ